สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องกราฟนะครับ วันนี้วันที่ 22 เมษายน ปี 2022 นะครับ ก็ SET Index บวกขึ้นมา 0.04 จุดนะครับ ปิดที่ระดับ 1690 นะครับ ก็วันนี้วันศุกร์นะครับ ปิดสัปดาห์ SET Index ทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ก็ตอนแรกเนี่ยรอบเช้ามีการแกว่งลงหลุด low แต่ว่าคือทรงอย่างเงี้ยขึ้นมาปิดที่บริเวณเดิมคือ 1690 เนี่ยผมยังมองว่ายังเป็นบวกอยู่นะ Sto ก็ยังตัดขึ้น MACD ก็ยังสะท้อนไปในทางบวกนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็มีลุ้นนะครับ คือ MACD เหนือศูนย์แล้วก็กำลังที่จะตัดเส้น Signal Line ครั้งหนึ่ง มีลุ้นที่ว่าตัว SET Index รอบนี้จะขึ้นไปยืน 1,700 ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ การฟื้นตัวยังคงเป็นลักษณะการฟื้นตัวแบบ V shape อยู่นะครับ ก็รอบนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูตัวราย week กัน เนี่ยราย week ยังคงดูดีครับราย week เป็นเขาเรียกว่าเป็น bullish engulfing ด้วย 2 แท่งเนี่ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็มองว่าทิศทางยังเป็นบวกนะ สัปดาห์หน้ามีโอกาสไปต่อ แล้วก็ผมดูตัว SET 50นะครับ คือรอบเนี้ย SET Index ที่ขึ้นมาเนี่ยมาจากหุ้นขนาดกลางนะครับ SET 50ยังไม่ขึ้นเลย แล้วถ้า SET Index SET 50ขึ้นมาเนี่ยน่าจะพาตัว SET Index ได้วิ่งค่อนข้างดี แล้วก็มีลุ้นที่จะขึ้นก็เพราะว่าเนี่ยตัว Sto กำลังตัดขึ้นจากโซนล่าง แล้วก็ตั้งฐานตรงนี้แล้วครับ 990 ดังนั้นเนี่ยก็มองว่ามีลุ้นที่จะได้เห็นการฟื้นแท่งเทียนเป็น hammer ด้วยนะแท่งนี้นะครับ ก็ลุ้นได้นะสัปดาห์หน้าผมยังมองตัว SET Index ลุ้นไปในทางบวกมากกว่าด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหุ้นmost active กัน most active วันนี้ EA KTB BBL KBank Siga ก็หุ้นเดิมๆแล้วกันขอดู KTB แล้วกัน KTB นี่ break out ขึ้นมานะครับ มาพร้อม volume ดังนั้นเนี่ยไปต่อนะครับสำหรับตัว KTB ส่วน BBL เนี่ยค่อนข้างสวนทางกับเพื่อนเลยนะ พักตัวลงมาตัว BBL เนี่ยจุดที่น่าซื้อคือบริเวณนี้ครับ2 129 130เนี่ยผมมองว่าน่าเข้าซื้อนะครับ เพราะว่าตัวมันอยู่ในรอบการพักตัว แต่ว่าอาจจะมีการเด้งเด้งระหว่างทางหรือกลับตัวแถวนี้ก่อนก็ได้สำหรับตัว BBL ย่อลงมาน่าซื้อนะครับ มาดูหุ้นสแกนของเราวันนี้นะครับ วันที่ 22 ก็ Breakout มี Ford JTS Singer Team G เอ๊ะ Team GSP ไปนะ นี่ไม่ใช่นะครับ SHR RBF KTB ASEAN นะครับ Deep on Trend ไม่มี OSO TIPH Volume Spike นะครับ ASEAN ATP 30 ดู Home KGI KTB SHR UPA ขอดูอาเซียนก่อน โอ้โหดีมาดีเลย อย่างนี้กลับตัวครับ มาพร้อม volume แน่น ๆ อย่างเงี้ยชอบเลยนะครับเบรก 15.7 ขึ้นมาเปิด gap เป็น break away gap break high นะครับ ก็กลับตัวแล้วนะ ผมมองว่าสำหรับตัวอาเซียนนะครับ ตัวเมื่อกี้มีตัวซ้ำที่กับ break out คือ KTB พูดไปแล้วนะครับ ตัว SHR SHR นี่ S Hotel ตัวนี้ไปต่อครับโมเมนตัมมาดีไปต่อ All time high อยู่ที่ 5 บาทก็ upside ยังมีครับ แต่ว่าก็เน้นเล่นเก็งกำไรระยะสั้น เพราะว่าตรงนี้ก็โซนถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่าโมเมนตัมมันดีอยู่ มันยังไปได้อีกนะครับซิงเกอร์นะครับ ตัวนี้ผมก็เชียร์ไปในช่วงบ่าย ผมมองว่าตัวซิงเกอร์เนี่ย มันเบรกกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ครับ มันสามารถทะลุกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ขึ้นมาได้ แล้วก็ถ้าวัดรอบเนี่ยการไปต่อเนี่ย ก็ถ้าตามกรอบการแกว่งตัวเนี่ย มันจะอยู่ที่ 59.5 นะครับ รอบนี้ก็มีโอกาสที่จะได้เห็นการขึ้นต่อลุ้นทำ all time high นะครับ ดู RBF หน่อยสิครับ RBF เหมือนจะกลับตัวเหมือนกันนะ RBF เป็นกึ่งกึ่ง rounding bottom กำลังที่จะแบบฟื้นตัวขึ้น RBF รอบนี้เนี่ย break ไปแล้วนะครับ มาพร้อม volume แน่น ๆ ด้วย ลุ้นกลับตัว RBF มีลุ้นกลับตัวเหมือนกันนะครับJTS RBF KT แล้วก็ OSO TIPH ตัวนี้ไม่ดีไม่ดี หลุดมาอย่างเงี้ยต้องชะลอการลงทุนไปก่อนนะครับ แนวรับสำคัญของมันอีกทีนู่นเลยครับ 45 14 15 เนี่ย ค่อยเป็นจังหวะในการเข้าซื้อนะครับ Volume Spike ขอดู KGI กับดูโฮมแล้วกัน UPA ด้วย UPA นี่ break หรือยังเนี่ย ยังไม่ break สักทีหนึ่งนะครับ เนี่ยยังแกว่งในกรอบเนี่ย 54ถึง63ดูโฮมดูโฮมนี่ ย่อลงมารับได้นะครับ 21 บาท 21 บาทเนี่ย น่ารับเลยครับ 21 บาท แล้วก็ KGI KGI อย่างนี้ไม่ดีนะครับ คือยังอ่อนตัวหลุด ตั้งแต่มัน XD ลงมาก็หลุด 6 บาท แล้วก็ยังรอรอบการสร้างฐานอยู่นะครับ อย่างนี้ต้องชะลอการลงทุนไปก่อนสำหรับตัว KGI นะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับตัว SET Index ก็ยังคงดูดีอยู่รอเพียงหุ้นใหญ่กลับมานะครับ ก็น่าจะมองว่าตัว SET Index เนี่ยยังให้น้ำหนักการแบบขึ้นไปยืน1,700มากกว่านะครับสำหรับรอบนี้ก็มีโอกาสที่จะได้เห็นการปรับตัวขึ้นยังอยู่ในขาการขึ้นของตัว V shape นะครับเนี่ยครับเนี่ยขาลง แต่ว่ารอบเนี่ยมันอยู่ในรอบขาขึ้นอยู่ ดังนั้นเนี่ย ก็ตามรอบไปนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้เห็นการขึ้นยืน 1,700 ในสัปดาห์หน้า ถ้าภาพยังอย่างนี้อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Lucid Trader ของเราด้วย คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน โชคดีในการเทรดทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ